2 เมษายน 2568 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ เราจะอัปเดตผลจากการที่เราทำการทดลองสังเกตทุเรียนต้นนี้นะครับ เป็นหมอนทองอายุเข้าปีที่ 5 สิ่งที่เราจะสังเกตนั้นมีอยู่ 2 ลักษณะ ลักษณะที่ 1 ก็คือทุเรียนต้นนี้แตกดอกออกมาถือว่าเป็นทุเรียนสาวเป็นดอกปีแรก แตกดอกออกมาพร้อมกับมีการแตกยอดอ่อนออกมา เขาแตกดอกออกมาก็ประมาณสัก 50 วันที่แล้วนะครับ รวมทั้งขณะนั้นมีการแตกยอดอ่อนออกมา ณ วันนี้ครับปรากฏว่ายอดอ่อนที่เขาแตกออกมานั้น ปรากฏว่าขณะนี้ยอดอ่อนของเขาก็อยู่ในลักษณะใบเพสลาดใบเขียวทั้งต้นแล้วครับ ทีนี้วันนี้ปรากฏว่าทุเรียนต้นนี้ที่เขามีการออกดอกนั้น วันนี้เขามีการเริ่มบานแล้วครับ ดอกเขาเริ่มบานแล้วเข้ามาดูข้างในเลยครับ มีการเริ่มบานไปแล้วเป็นบางช่อบางดอกนะครับ แล้วก็เริ่มที่จะเป็นหางแย้แล้วนะครับ เราดำเนินการทดลองปัดดอกทุกดอกที่เขามีการบานในตอนกลางคืนนะครับ เรามาทำการปัดดอก แล้วก็สิ่งที่หนึ่งที่เราทำการทดลองในครั้งนี้ก็คือว่าการที่เราช่วยปัดดอกทุเรียนที่เขาดอกบานวันละ 3-4 ช่อนั้น มันจะเกิดการติดดอกทุกพูหรือว่าติดทุกพูหรือไม่ เพราะว่าต้นก่อนที่เราทำการทดลองเมื่อเขาออกดอกมาในเดือนกุมภาต้นที่อยู่ด้านหลังนั้น ปรากฏว่าเราไม่มีการปัดดอกเลย สาเหตุที่เราไม่มีการปัดดอก เพราะว่าดอกเขามาบานในช่วงอากาศหนาวมาก คือเดือนกุมภาที่ผ่านมา แต่ว่าต้นนี้เขามีการมาดอกบานในช่วงเดือนมีนาคม ปลายเดือนมีนาคมมาถึงเมษา ณ ขณะนี้ปรากฏว่า ต้นที่เราทำการปัดดอกนั้น ขณะนี้เขาเป็นหางแย้ ลักษณะของหางแย้ดูเต่งตึงนะครับ แล้วก็กำลังที่จะขึ้นเกล็ดแล้วเล็กๆน้อยๆ อันนี้เราเริ่มเห็นความชัดเจนแล้วว่าการที่เราปัดดอกนั้น มันจะทำให้เกิดการปฏิสนธิครบทุกพูนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราจะทำการสังเกตต่อไปสำหรับทุเรียนต้นนี้ก็คือว่า พอลูกที่เขาติดไปแล้วอายุได้ประมาณ 40 วันหรือ 60 วันหรือ 50 วันก็แล้วแต่เนี่ย มันจะมีการแตกยอดชุดใหม่ออกมา แล้วก็การที่ยอดชุดใหม่เขาแตกออกมานั้น ถือว่าเป็นฐานสำคัญในการที่จะช่วยสร้างอาหาร มาบำรุงดอก หรือว่าบำรุงลูกนั่นเอง การที่ทุเรียนร่วงจากต้นก่อนที่เราสังเกตนั้นเรา พบสาเหตุแล้วว่า พอลูกทุเรียนเราโตได้ประมาณสัก ประมาณ 20 วันหรือว่า 30 กว่าวันเนี่ยพอเขาแตกยอดออกมาเนี่ยมันจะทำให้เราสังเกตเห็นว่าลูกทุเรียนนั้นมีลักษณะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวเนื่องจากว่าเขาแตกยอดอ่อนออกมานั่นเอง ยอดอ่อนเขาก็จะดึงอาหารไป ลูกทุเรียนเล็ก ๆ ที่อายุ 30 วันนั้นเขาก็ต้องการอาหาร เมื่อสองอย่างนี้ต้องการอาหารพร้อมกัน จึงทำให้ยอดนั้นดึงอาหารไปมากกว่า เมื่อยอดดึงอาหารไปมากกว่า ลูกที่อายุ 3-40 วันนั้นก็จะมีลักษณะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวหรือไม่ก็ร่วง แต่ถ้ากรณีของต้นที่มีใบเยอะแยะมหาศาลมากมายนี้ มันจะได้การถ่วงดุลกัน ก็คือ ลูกก็ต้องการอาหารใบก็ต้องการอาหาร แต่ในขณะที่อาหารบนต้นนั้นมีอย่างเพียงพอ จึงเกิดความสมดุลกัน โอกาสที่ลูกจะเบี้ยวก็น้อยลง โอกาสที่ลูกจะร่วงหล่นก็น้อยลง นี่คือสิ่งที่เราพยายามสังเกตเก็บข้อมูลแล้วนำมาเสนอให้เพื่อนๆเห็นว่ามันจะมีความต่างดี หรือว่ามีความชัดเจนในกรณีที่ว่าต้นที่ออกดอกมาพร้อมกับแตกยอดอ่อนออกมานั้น มันจะมีจุดเด่นมากกว่า โอเคครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้ สวัสดีครับ